มีตำมาม่าไหมครับ สุดยอดเลย
นี่จะทำให้แจ่ม
ขอบคุณมากเลย เอาตำลาวผสมมาม่านี่แหละครับ แล้วก็
ไม่งั้น
เราจะอุดหนุนทุกร้านนะเพราะความเท่าเทียม
อืม
10 บาท ค่ะ ครับผม โอเคเราซื้ออาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับร้านอาหารตรงนี้เนี่ยมีประมาณ 7-8 ร้าน
ครับ
ทั้ง 7-8 ร้านที่ประหลาดคือขายเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนกันเป๊ะๆๆๆทุกร้าน
อืม
งงว่า
อืม
คือต้องสุ่มเอา
ครับ
ลูกค้าอยากจะรู้ว่าร้านไหนอร่อยคือไม่มีทางรู้ต้องสุ่มเอา
อืม อืม
ผมก็เลยใช้วิธีการในการซื้อแต่ละชิ้นน่ะแยกแม่งกันทุกร้านเลยหมดไปประมาณ 500 กว่าบาทนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะ
ทุกร้านเลย อืม ครับ อืม
ราคาก็ทั่วไปเลยข้าวเหนียว10
อืม
บาท
อืม
ปลาเผาก็80 บาท100ขึ้นอยู่กับไซส์
อืม
ส้มตำก็40 บาท50 บาทไม่แพงครับ
ครับ
ถือว่าที่นี่ก็ราคาอาหารโอเคเลยนะ
อืม
โอเคไม่แพงไม่แพง
ไป ต่อไปเราจะไปไหนพี่
น้ำตกตาดโตนกันไปเลย
ไป ลุย
นี่คือน้ำตกตาดโตนและนี่คือจุดไฮไลท์นะครับเป็นน้ำตกที่เขาใช้เป็นชื่อของน้ำตกที่นี่เลยก็คือน้ำตกตาดโตนผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากอะไรนะครับต้องลองไปค้นกันเองทุกคนครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นให้ดูกันครับ
ไป
เฮ้ยมีลิงมีลิงมีลิง
ลิงลิงเจ๊กเจ๊ก
อ๋อลิง
<laughs> เฮ้ยอย่า พี่ระวัง <laughs> ไหลลงเอา จุ่ม
เรามี ambulance ไว้บริการนะฮะ
เออจุ่มจุ่มไปพี่ แจ๊บ แอมแอม โอเค
อร่อยเนาะ
เอาช้อน
อืม
นั่นข้าวเหนียว
ปลาแบบ
อืม
ด้วยน้ำจิ้มปลาหรือเปล่า
ยัมมี่ยัมมี่ เอา
อืม
เข้าปากและแมลงวันด้วย
ปลาสุดยอดมาก
ที่ใส่ถุงไว้ใช่ไหมพี่ ลองแมงวัน
อร่อยมาก
เป็นไงเล่นน้ำแล้วเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเล่นน้ำแล้วอร่อยมาก เล่นน้ำแล้วอร่อยมากหมายถึงอาหาร
ครับไก่ปะ
ดีอ่ะ
เออ
ฮะ
แล้วดีอ่ะ มันสนุกกว่าเล่นแบบ สวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
ไม่ได้ feel ธรรมชาติแล้วก็
อืม
มันดูแบบ
ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสกับงานแต่มาเล่นแบบสบายใจ อืม โอ้แมงวัน